ตามวัดตามวาแม่ใหญ่ขอได้เอาใส่ขอเอาหันนะ บัดนี้ขอเมืองขอนแก่นนะ มาจากเมืองขอนแก่น อีตาพราหมณ์มาจากเมืองขอนแก่น มาฮอดเมืองลพบุรีนะ เมืองลพบุรีมาฮอดบ้านหนองหิ่ง ได้ทราบข่าวว่าแม่ออกโยมพ่อออกแม่ออกเฮ็ดบุญมหาพระเวทนะ เฮ็ดบุญมหาชาติ เดี๋ยวเบิ่งคนมีแต่คนรวยๆ อะ วันไหนคนรวยก็พากันไปแล้วเด้อ บางคนก็ได้ 80,000 90,000 ว่าซั่นเด้นะ อีตาพราหมณ์มันก็เลยสิมาขอนะ พวกโยมเจ้าบัดนี้อย่าขี้ถี่หลายเด้อนะ เตรียมกระเป๋าสตางค์บัดนี้นะ เตรียมกระเป๋าสตางค์จกเอามาทั้งแน่ อย่าขี้ถี่หลายโยมนะ ใบละพันใบละร้อยบ่เคยมีจักเทื่อนะ คันแม่นได้ก็สิได้โยมบ้านหนองหิ่งนี่แล้วนะ มีแต่ใบน้อยๆ ก็พอได้ดอกใส่ถุง เอา ได้อีหลีละใบละพันใบละร้อย จังว่าหนีใบละพันเลยเนาะ นั่น ทานโลดนี่ไงเอ้ย จังว่าทานตั้งแต่เงินนั่นตีนะ อันว่าสร้อยอยู่คอทานให้พราหมณ์แน่เป็นหยัง เอามาทานโลดสร้อยก็ได้มา บัดลงธรรมะได้ก็ไปมาไทยเอาก็ได้ <laughs> ไปเทศน์บ้านใดมีแต่ทานเงินสร้อยอยู่คอ บ่ทานจักเทื่อผู้ใดก็ได้ สรุปว่า